ครั้งนี้เราตัดสินใจไปที่กาญจนบุรีทองผาภูมิในวันที่ฝนตก
วัน ตอนนี้เป็นคันนะคะกันลม เป็นเวลามันจอดลมออกรถ
การเดินทางใช้เวลานานมากกว่าปกติ
ตอนนี้เส้นทางที่ไปที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะคะ ซึ่ง อีกประมาณ 15 กิโลอะค่ะ จาก กาญจนบุรีนะคะ อีก 15 กิโลจะถึงอีต่องปิล็อกนะคะ ก็ เขากำลังทำถนนกันอยู่อะค่ะ กำลังซ่อมถนนกันอยู่
เราเดินทางมาถึงใกล้ค่ำ หนทางยิ่งลำบากกว่าที่เราคิดกันไว้
เนี่ยค่ะ จะเป็นลานจอดรถสำหรับคนที่มาพักที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะคะ เราก็จะจอดกันอย่างนี้แหละค่ะ จอดแนวข้างถนนเลยค่ะ เพราะมันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆอะค่ะ พื้นที่ก็ไม่ค่อย จะมีตามโฮมสเตย์จะไม่ค่อยมีที่จอดรถให้อะค่ะ เขาจอดตามถนนกันอย่างนี้เลยอะค่ะ นี่คือทางเข้าตรงบ้านอีต่องนะคะ โอ้ยนี่บรรยากาศตอนค่ำคืนค่ะ จะเป็นอย่างนี้อะค่ะ โอ้ย กินไปด้วยพูดไปด้วย โอ้ยขนมปังกันเนาะ
และนี่คือบรรยากาศตอนค่ำคืนของหมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีคนมาเดินดู ของที่เขาขายภายในหมู่บ้านกันนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร เปิด ให้ทานกัน เป็นแบบ ของว่างอะค่ะ พวกลูกชิ้นปิ้งอย่างเงี้ย ขนมปังปิ้งก็มีอะค่ะ
ตรงนี้คือ ครัววิวสุดแดนนะคะ บายป้าตุ๋ย เป็นจิ้มจุ่ม นี่เป็นหมูกระทะ
เรากำลังเดินหาของกินกันนะคะ ซึ่ง เรามาถึงก็ค่ำกันแล้วร้านค้าเขาก็เริ่มที่จะทยอยเก็บกันแล้วอะค่ะ ก็เลยหาของทานกันค่อนข้างยากนะคะ
มีกะเพราด้วย
อืมนะ
โอเค
ร้านนี้อะไร
เอากะเพรา
เราฝากท้องมื้อแรก ไว้กับร้านนี้ก่อนที่เราจะไปหาที่พักกันนะคะ
นี่ค่ะห้องพักริมน้ำค่ะ โฮมสเตย์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะคะ ซึ่งเรามาถึงก็มืดแล้วอะค่ะ จุดประสงค์เราก็คือเราต้องการที่จะ มากางเต็นท์ แต่ว่าเวลานี้เขา งดนะคะแล้วก็นี่เลย วันนี้เรามาพักที่นี่ค่ะ Say Hi ปิล็อกโฮมสเตย์ค่ะ ห้อง ตกแต่งน่ารักดีเหมือนกันค่ะเราเข้าไปดูห้องกันค่ะ อันนี้คือบริเวณหน้าห้องนะคะ แต่ที่ เลย ข้างในห้องของเราค่ะ นี่เลยนี่ ห้องของเรานะคะ ห้องนี้ พิเศษตรงที่ เขาจะมีที่ให้นั่งข้างนอกอะค่ะจะมีระเบียงข้างนอกให้นั่งดูวิวหลังคาบ้าน <laughs> ห้องอื่นค่ะ นี่ไง ถึงแล้ว นี่ค่ะ นี่คือวิวด้านนอกค่ะ วิวระเบียงนอกห้องอะค่ะ คือภายในบริเวณ ห้องพักนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะห้องน้ำ นี่ไงค่ะห้องน้ำของเขาก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ นี่เลย ตามสังเกตค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะสบู่ ให้ไว้นะคะสำหรับ2คนค่ะ
ตื่นเช้าวันใหม่เราก็มาสัมผัสอากาศเย็นนะคะซึ่งลมแรงมาก แล้วก็หมอกก็เยอะค่ะ ตอนเช้าก็มานั่งจิบชาทานขนมเค้กกันนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสดชื่นนะคะซึ่งหาสัมผัสไม่ได้นะคะในเมืองใหญ่อะค่ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะคนก็จะมาเดินขวักไขว่มาดูของซื้อของกันเยอะดูหนาตามากกว่าตอนที่เรามาถึงตอนกลางคืนนะคะ ผู้คนเริ่มมีชีวิตชีวาอีกครั้งท่ามกลางบรรยากาศสายหมอกที่หนาวเย็น ตรงนี้คือสะพานทางเดิน ข้ามทางริมน้ำค่ะที่จะไปขึ้นรถ สองแถวอะค่ะไปที่เนินช้างศึกอะค่ะ บริเวณด้านหลังเราก็คือ เป็นรีสอร์ทอะค่ะโฮมสเตย์จะอยู่ติดริมน้ำค่ะในหมู่บ้านอีต่องอะค่ะ
นี่คือสมาชิกที่จะทริปร่วมทางกับเรานะคะ ซึ่งเราจะไปเที่ยวละแวกนี้ค่ะ ซึ่งคนพื้นเพที่นี่เขาจะพาเที่ยวค่ะ
พี่อาร์ม
ซึ่งพี่อาร์มค่ะ
พี่อาร์ม
พี่อาร์มเขาจะพาเที่ยวอะค่ะที่
เจ้าของอาร์มโฮมสเตย์
เจ้าของอาร์มโฮมสเตย์นะคะ จะพาเที่ยวที่
ปีล็อก
ภายในหมู่บ้านปิล็อกนี้แหละค่ะ บริเวณนี้แหละค่ะแถวนี้ค่ะ ไปดูค่ะว่า
และนี่คือเส้นทางขึ้นเนินช้างศึกนะคะ ก็จะ เป็นสภาพนี้แล้วก็วิวค่ะ สวยงามมาก สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะวิว ทางขึ้นก็โคตรทรหดเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่เนินช้างศึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ซึ่งลมแรงมาก เดินนั่นก็คือจะแทบแบบจะไม่อยู่อะค่ะ บริเวณบนเนินช้างศึกเนี่ยค่ะ ลมจะแรงมาก และนี่คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งอะค่ะ ที่เขาช่วงนี้เขางดให้กางเต็นท์นะคะ เพราะลมมันแรงมากเลยอะค่ะ บนเนินช้างศึกเนี่ยเราจะได้ชมวิว ได้ 360 องศาเลยอะค่ะ ซึ่ง บรรยากาศดีๆเนี่ยเราจะเห็นวิวเนี่ยที่แบบเห็นภูเขานี่สุดลูกหูลูกตาเลยอะค่ะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะสามารถมองเห็นไปฝั่งพม่าค่ะ ซึ่งเรามาวันนี้เรามาเจอหมอกค่ะ แต่มันก็สวยในอีกมุมนึงอะค่ะ ซึ่ง หาดูได้ยากอะค่ะ หันไปทางไหนก็เจอแต่หมอกสวยอะค่ะ วิวสัมผัสธรรมชาติ สวยงามค่ะ สมคุ้มค่ากับที่ขึ้นไปอะค่ะ นี่คือจุดที่ชี้อยู่นะคะ ก็จะเป็นพรมแดนของ ฝั่งประเทศไทยเราค่ะ แล้วก็ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็คือประเทศพม่าค่ะ นั่นนะแล้วข้างล่างนี้ก็คือหมู่บ้านอีต่องปิล็อกอะค่ะ นี่เลยบ้านอีต่องปิล็อกเราที่เห็นอยู่ตรงนี้อะค่ะ เดี๋ยวลงไปเดินดูข้างล่างนะคะ ซึ่งเป็นบังเกอร์สมัยก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอากระสอบทรายมาวางไว้อะค่ะ เนี่ยวางไว้เรียงๆอะค่ะ แล้วก็มันก็จะมี บังเกอร์อยู่หลายจุดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ จุดนี้คือโครงสร้างบังเกอร์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ ซึ่งเขาทำไว้เมื่อสมัยก่อนนะคะ ก็ยังมีหลงเหลือให้เห็นกันอยู่อะค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหินทำหินกองเป็นชั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราแอบส่องดูข้างในกัน
แง้มๆดูว่ามันเปิดไม่ได้ ป้อมปราการสมัยก่อน อยู่ในห้อง ป้อมปราการที่พัก จากกำลังพลที่มา พักอยู่ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนหอซึ่งจะอยู่บนจุดสูงสุดของเนินช้างศึกอะค่ะ ซึ่งจะมองเห็นวิว 360 องศาค่ะ ซึ่ง ลมแรงมาก
ไปหมดเลยค่ะ
ลมแรงมากๆ ยืนแทบจะไม่อยู่เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ สุดยอดเลยอารมณ์ คือพัดเราแบบลงมาเลยค่ะ โดยเราไม่ต้องแบบนั้นตั้งตัวเลยอะค่ะ
เต็นท์ก็ปลิวหมด
จากเนินช้างศึกเราก็เดินทางมาต่อกันที่หมู่บ้านอีโปอ่ะ ซึ่งพี่เขาก็ใจดีพามา ซึ่งไม่ค่อยมี ใครได้มากันนะคะ ซึ่งจะเป็นเจดีย์อะค่ะ มาสักการะเจดีย์กัน โปรดติดตามเหมืองปิล็อก ใน EP 2 ในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ